อาบน้ำเสร็จทุกคนค่ะ ก็ รับสมัครผู้ช่วยทาครีมอยู่นะคะ ทุกคนค่ะก็ ช่วงนี้บรรยากาศมันเย็นนะคะ ก็ ต้องทาครีมเยอะๆหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ มีคนบอกว่าน้องแอนค่ะน้องแอนใส่ผ้าขนหนูลายอะไรนะคะ ทุกคนก็ลายเลมอนนะคะ ทุกคนค่ะลายเลมอนสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะใช้ลายอะไรกันชอบเลมอนไหมคะเก็บเลมอนไปเลี้ยงไหมคะ ต้องตัวเล็กแค่ไหนคะ ถึงจะไล่เข้าไปอยู่ ในใจพี่ ตัวเล็กแค่นี้พอไหม ทุกคนคะวันนี้น้องแอนมีอะไรมาให้รู้นะคะบางคนบอกว่า น้องแอนเป็นคนไทยหรือเปล่า แต่ทำไมพูดไม่ชัด หรือว่าเป็นคนประเทศไหนดูนะคะประเทศนี้นะคะ ใหม่สูงอ้อยกอกูกอกอค่ะมีเพื่อนว่ามันใจใต้โยแน่เหมือนในเต็มต้องถามว่าค่ะโยว่าใจมันใจใต้ค่ะนอต้องใจค่ะเน ด้วยค่ะนะด้วยค่ะนะ เป็นไต้อ่อนแจ๊ดแจ๊ดค่ะ
ทำไมหนูอ้วนจังคะมึงก็เลิกแดกสิ แดกให้มันน้อยๆหน่อยแดกไม่บรรยะบรรยังตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาแดก แดกคนเดียวไม่พอยังปลุกชาวบ้านลุกขึ้นมาแดกตามมึงอีก ถมก็ไปสิตู้เย็นนั่นน่ะมึงสารพัดจะกินนั่นน่ะสารพัดจะยัดเข้าไปในตู้เย็น
ผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวจะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ คุยกับผู้ชายที่ชอบ แค่คนเดียว จะไม่มองผู้ชายคนไหน ถ้าไม่ชอบ
ไม่สวย แต่ผู้ชายที่คบด้วย ไม่เคยลำบาก คนที่ลำบากกูนี่ หาเช้าหาเย็นหาเช้าหาเย็น รักเขา
สมัยนี้สมัยจรวด ผู้ใดบ่สวดลวดบ่ได้ผัวเด้อค่ะ
ไม่สวย แต่ผู้ชายที่คบด้วย ไม่เคยลำบาก คนที่ลำบากกูนี่ หาเช้าหาเย็นหาเช้าหาเย็น รักเขา
เฮ้ยเฮ้ยมึงรีบมาเลย ไม่มีรถเลยละมึงมาเลยนะรีบมาเลยกูดูในไลน์แล้วกูดูแล้วมาเลยมาไม่มีรถแน่นอนมึงมาเถอะมาเดี๋ยวได้เทเลยละมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูเหอะเนี่ย <laughs> กูดูในไลน์แล้วดูอย่างละเอียดเลย
อ้าย
เออชุดยังเลย
อุ้ยตะกี้ใส่สุดนี่งามแต่ได้ตะกี้ใส่แบบสวยเลยกูมือนี่ก็ยังใส่ได้อยู่นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าหั่นน่ะ
งาม อืมงาม
งามคือเฮ็ดหนาแนวน่ะ
พ่อใหญ่ฮีโน่ ให้ข้อยถามแหน่
อิหยัง
เราก็อยู่กันมาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
ช่วงเวลาใดที่เจ้ามีความสุขที่สุด
ฝากถึงซุ่มเฒ่าๆมักบ่าวส่ำน้อยแหน่เด้อ คบเด็กน้อยอย่าสะคิดว่าเขาสิมีใจเด้อ เขาอาจสิอยากได้แค่เบี้ยยังชีพเฮาก็ได้ ฝากไว้ให้คิด
บ่ว่าเป็นดอกภาษาอังกฤษ บ่เป็นแตะพื้นคนนั่นล่ะ
รักเฮาแล้วมันแห้งมันร้าวติดกาวซับปองมาผ่านรักเฮาแล้วมันแห้งมันร้าวติดกาวซับปองมาผ่านคือปิดบ้านเสียคุ้มเป็นละ
ใจอำใจกำกำเมื่อปีเลี้ยงห้องแล้วเด็กกำเมื่อพุกเต็มเต็มเฮียงปิดล้านเอา
เป็นทั้งขลา